สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์เมื่อเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับอาวุธรัสเซียประดิษฐ์จะมาฝากทุกคนกันอีกแล้วนะครับเรียกได้ว่าในสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งสมรภูมิที่ทำให้เราได้เห็นนะครับผมถึงความสำคัญของโรงผลิตอาวุธหลังบ้านที่เรียกได้ว่านะครับผมเป็นการ modify ดัดแปลงอาวุธขึ้นมานะครับผมจากเศษซากชิ้นส่วนของยุทโธปกรณ์ที่ถูกทำลายหรือเสียหายซึ่งเราก็ได้เห็นตัวอย่างมากมายหลายชิ้นแล้วนะครับผมจากทั้งฝั่งของรัสเซียและยูเครนเองตัวอย่างเนี่ยก็อยู่ในคลิปเก่าๆที่เราเคยทำไปนะครับผมมีมากมายหลายสไตล์หลายแบบเลยซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะมาพูดกันถึงการดัดแปลงอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นอะไรที่เฮ้ยมันก็พอมีประโยชน์อยู่นะอาวุธชิ้นนั้นเนี่ยนะครับผมมันคือปืนใหญ่ครับทุกคนแต่มันไม่ใช่ปืนใหญ่ธรรมดาเพราะมันเป็นปืนใหญ่ที่ถูกสร้างนะครับผมอย่าเรียกว่าสร้างเลยถูกแกะมาจากยานเกราะ บี เอ็ม พี หนึ่ง ซึ่งปืนหลักของเจ้ายานเกราะรุ่นนั้นเนี่ยนะครับผมมันคือปืนรุ่น สอง เอ ยี่สิบแปด กรอมนั่นเองนะครับในคลิปเนี่ยนะครับผมเราจะเห็นทหารรัสเซียเนี่ยขับนะครับผมแท็กเตอร์ที่ก็น่าจะเป็นแท็กเตอร์ที่ดัดแปลงมาเหมือนกันนะครับผมลากจูงปืนใหญ่รูปร่างประหลาดที่มีขนาดเล็กนะครับผมมาด้วยซึ่งพอลากมาเสร็จปุ๊บเนี่ยพวกเขาก็ได้เริ่มทำการติดตั้งนะครับซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนะครับผมก็สามารถพร้อมใช้งานในการยิงได้โดยที่เจ้าปืนใหญ่อันนั้นเนี่ยนะครับผมอย่างที่เราบอกไปว่ามันเป็นปืนใหญ่รุ่น สอง เอ ยี่สิบแปด กรัมที่ถูกใช้งานนะครับผมเป็นปืนหลักของยานเกราะโซเวียตสองรุ่นหลักๆด้วยกันนั่นก็คือ บี เอ็ม พี หนึ่ง และ บี เอ็ม ดี หนึ่ง นั่นเองซึ่งการรีไซเคิลเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับมันเป็นเพียงแค่การถอดชิ้นส่วนนะครับป้อมปืนของเจ้ายานเกราะเหล่านี้ที่พังลงไปในสมรภูมินะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าทางรัสเซียเนี่ยสูญเสียนะครับผม บี เอ็ม พี หนึ่ง ไปจำนวนหลายคันมากๆเลยนะในสมรภูมิรัสเซียยูเครนจึงไม่ยากเลยนะครับผมที่จะหาเจ้าอาวุธชนิดนี้มาและเรียกได้ว่านะครับผมยานเกราะที่เสียหายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าถูกโจมตีนะครับผมตรงลำตัวไม่ได้แปลว่ามันจะเสียหายทั้งคัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังสามารถแกะชิ้นส่วนอะไรไปใช้ได้อีกมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นส่วนของล้อส่วนของเครื่องหรือแม้กระทั่งป้อมปืนอย่างเจ้าปืนกรอมนี้เองเขาก็เลยนะครับผมแกะมาส่วนของป้อมปืนแล้วก็ทำการตัดนะครับผมส่วนของเหล็กที่ไม่ได้ใช้ออกไปให้เหลือนะครับผมเพียงแค่ส่วนของปืนและฐานที่มันติดตั้งอยู่ตรงป้อมมาด้วยเท่านี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเรามาทำความรู้จักกับเจ้าปืนกระบอกนี้กันสักหน่อยดีกว่าว่ามันมีสเปคเป็นยังไงนะครับผมและมีประวัติเป็นยังไงบ้างปืน สอง เอ ยี่สิบแปด กรัมเนี่ยนะครับผมถูกผลิตโดยบริษัท เค บี พี ซึ่งก็เป็นบริษัทผลิตอาวุธสัญชาติโซเวียตนะครับผมดั้งเดิมเลยปืนกระบอกนี้เนี่ยนะครับผมเป็นปืนประเภท Smooth Bore Low Pressure Cannon ซึ่งก็เป็นปืนนะครับผมที่ไม่มีเกลียวลำกล้องและยิงด้วยแรงดันต่ำขนาดลำกล้องเนี่ยนะครับผมอยู่ที่ เจ็ดสิบสามมิลลิเมตรระบบการใช้งานเนี่ยนะครับผมก็เป็นเหมือนกับระบบของปืนใหญ่รถถังทั่วๆไปไม่มีระบบบรรจุกระสุนแบบ autoloader ก็คือนะครับผมพลปืนจะต้องทำหน้าที่เป็นพลบรรจุเล็งเป้าหมายและยิงด้วยตัวเองหมดทุกขั้นตอนเลยนะครับซึ่งเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยนะครับได้ถูกวิจัยนะครับผมและพัฒนามา ในช่วงนะครับผมต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ พร้อมๆกับนะครับผมอาวุธประเภทปืนไร้แรงสะท้อนรุ่น เอส พี จี ไนน์ ซึ่งระบบการทำงานเนี่ยนะครับผมจะมีความคล้ายคลึงกันมากด้วยความที่นะครับผมใช้กระสุนขนาดเดียวกันนั่นก็คือ เจ็ดสิบสาม มิลลิเมตรแต่ที่ใช้งานกับเจ้า สอง เอ ยี่สิบแปด กรอมนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นกระสุนที่ใช้นะครับผมดินขับแรงดันต่ำโดยที่นะครับผมกระสุนที่ใช้งานในเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยก็มีอยู่นะครับผมสามประเภทหลักๆด้วยกันซึ่งหัวรบของมันเนี่ยนะครับผมจะมีความคล้ายคลึงกับหัวรบของ อาร์ พี จี มากๆเลยนะครับหัวรบประเภทแรกเนี่ยคือหัวรบประเภท เอช อี เอ ที หรือ High Explosive Anti-Tank นั่นก็คือกระสุนประเภท พี จี สิบห้า วี ซึ่งหลักๆเนี่ยนะครับผมก็จะเอาไว้ใช้งานในการยิงใส่ยานเกราะของข้าศึกซึ่งก็เพียงพอในการจะจัดการกับยานเกราะประเภท ไอ เอฟ วี และ เอ พี ซี ต่างๆของฝั่ง นาโต้ทุกรุ่นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรถถังหลักเนี่ยจะสามารถเจาะเกราะได้เข้าเฉพาะรถถังในช่วงยุคปี เจ็ดสิบ ซึ่งเป็นรถถังรุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับผมอย่างเช่น เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง รถถัง Chieftain ของอังกฤษนะครับผมและรวมไปถึง Leopard วันด้วยเพราะเจ้ากระสุนเจาะเกราะนี้เนี่ยมันสามารถยิงเจาะเกราะที่หนานะครับผมประมาณ สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรได้นั่นเองแต่ถ้าเกิดหนากว่า สี่ร้อย มิลลิเมตรเนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นกระสุน พี จี สิบห้า รุ่นใหม่กว่าอย่าง พี จี สิบห้า วี เอ็น นั่นเองนอกจากนี้นะครับผมก็ยังมีกระสุนอีกประเภทหนึ่งนั่นก็คือ โอ จี สิบห้า วี ซึ่งเป็นกระสุน High Explosive Fragmentation หรือกระสุนสะเก็ดระเบิดที่เอาไว้ใช้โจมตีใส่ Soft Target หรือพวกทหารราบยานพาหนะเบานั่นเองนะครับก็ทั่วๆไปนะครับผมไม่ได้มีระบบอะไรที่มันซับซ้อนหรือทันสมัยมากด้วยความที่เป็นนะครับผมยานเกราะตระกูล บี เอ็ม พี รุ่นแรกที่ถูกเอามาใช้งานจริงๆเนี่ยซึ่งก็ออกมาตั้งแต่ช่วงปี หกสิบ กลางๆเนี่ยก็เป็นยานเกราะหลักของทางโซเวียตนะครับผมที่ใช้งานและถูกผลิตมาในจำนวนมากมายมหาศาลและก็เรียกได้ว่าถูกพัฒนาไปเป็นรุ่นใหม่ๆอย่าง บี เอ็ม พี สอง หรือ บี เอ็ม พี สาม ต่อต่อไปแต่วันนี้ด้วยความที่เราไม่ได้จะมาพูดถึงตัว บี เอ็ม พี หนึ่ง โดยตรงเราจะมาพูดถึงแค่ปืนของมันนะครับผมอย่างปืน สอง เอ ยี่สิบแปด กรอมขนาด เจ็ดสิบสาม มิลลิเมตรกระบอกนี้ที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกสำหรับการนำเอามารีไซเคิลกลายเป็นอาวุธใหม่เพราะด้วยความเรียบง่ายของมันเนี่ยแหละครับแค่มีตัวของปืนนะครับผมกับลังเพลิงเนี่ยก็สามารถใช้งานเจ้าปืนกระบอกนี้ได้แล้วเพียงแค่เอามาติดตั้งนะครับผมกับ trail เพื่อเอาไว้ลากไปไหนมาไหนนะครับผมพอจะยิงเนี่ยก็ใช้งานได้เหมือนปืนสนามทั่วๆไปเลยนะครับกางขาตั้งเล็งเป้านะครับผมและทำการบรรจุกระสุนยิงซึ่งความเร็วของการยิงแต่ละนัดเนี่ยนะครับผมก็สามารถทำได้นะครับผมสูงสุดถึง แปด นัดต่อหนึ่งนาทีซึ่งอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความชำนาญของการใช้งานซึ่งนะครับผมข้อดีของมันเนี่ยคือมันเป็นปืนที่มีขนาดเล็กครับทุกคนพอยิ่งแกะออกมานะครับผมเหลือแค่ตัวปลายกระบอกปืนและตัวรังเพลิงเนี่ยทำให้มันยิ่งมีขนาดเล็กน้ำหนักที่เบาสามารถนะครับผมเอาไปติดตั้งอยู่ภายในตึกภายในอาคารเพื่อใช้ในการป้องกันพื้นที่ยิงต่อสู้กับยานเกราะของศัตรูได้นะครับก็อย่างที่เราบอกไปว่า บี เอ็ม พี หนึ่ง เนี่ยนะครับผมโอ้โหเราเห็นในสมรภูมิรัสเซียยูเครนเนี่ยมีนะครับผมเสียหายพังกระจัดกระจายอยู่ทั่ว แนวรบเลย การกู้ปืนของมันมาใช้งานเนี่ยนะครับผมก็เลยเป็นอะไรที่เรียกได้ว่ามีประโยชน์มากเลยนะครับ ซึ่งนะครับผมถ้าเกิดทุกคนเนี่ยชอบยานเกราะรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมทำโมเดลนะครับผมของยานเกราะรุ่นนี้ออกมาขายอีกแล้วเออ แต่รอบนี้เนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยว่าอัปเกรดมาพร้อมกับขนาดที่ใหญ่ขึ้นและ detail ที่ละเอียดเหมือนจริงทุกตารางนิ้ว โดยที่วัสดุเนี่ยเป็นเรซินอย่างดี ก็คือเป็นเกรดเดียวกันกับโมเดลที่ขายตามห้างเลย ซึ่งสามารถลงสีได้ด้วย เป็นงาน made by order นะทุกคน ซึ่งราคาเต็มเนี่ยผมขายอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า แต่ถ้าเกิดซื้อนะครับผมภายในเดือนนี้เนี่ยลดเหลือเพียงนะครับผม ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ต่อ หนึ่ง โมเดลเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับผมหรืออยากได้เนี่ยก็สามารถนะครับผมทักไปยังเพจใหม่ของผมได้เลย ซึ่งเป็นเพจไว้ขายพวกโมเดลนะครับผมหรือของสะสมทางทหารแบบนี้ ชื่อเพจว่า The Armory Thailand หน้าตาของเพจเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใน description นะครับ ถ้าเกิดไม่ชอบ บี เอ็ม พี วัน ไม่เป็นไรนะครับผมลองไปกดไลค์ติดตามไว้ก่อน เดี๋ยวจะมีรุ่นอื่นนะครับผมออกมาวางขายตามมาอย่างแน่นอน หรือถ้าเกิดใครอยากได้อะไรเป็นพิเศษเนี่ยก็ลองทักไปบอกผมได้นะครับเผื่อโมเดลในสต็อกของเราเนี่ยจะมีถ้าเกิดมีก็ทำออกมาขายทุกคนได้ทันทีเลย แล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับผมลดแลกแจกแถมแจกของอะไรกันแน่นอนนะครับผมช่วงเปิดเพจใหม่เนี่ยก็ลองไปติดตามกันไว้ก่อนได้เลยนะครับทุกคนในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าหากข้อมูลของเราผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยทุกคนมาไว้ณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับผมและอย่าลืมฝากติดตามเพจใหม่ของผม The Armory Thailand เพจของสะสมทางทหารกันไว้ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ